ข้อที่ แปด นะคะ ลักษณะของกลีบดอกพืชชนิดหนึ่งเนี่ยเขามีอยู่ด้วยกัน สอง แบบค่ะ แบบแรกก็คือกลีบขอบกลีบดอกหยักนะคะ แล้วก็แบบที่สองค่ะเป็นขอบกลีบดอกเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเรียบนะคะ ซึ่งถูกควบคุมค่ะโดยยีนบนออโตโซมตัวนี้เนาะ จากการผสมพันธุ์ต้นที่มีขอบกลีบดอกหยักนะคะ กับขอบเรียบในรุ่นที่หนึ่ง แล้วก็ไปปลูกเป็นรุ่นที่สอง แล้วจากนั้นนะเอาไปปลูกเป็นรุ่นที่ เอาไปปลูกเป็นรุ่นที่สาม เราก็จะได้ออกมาดังผลในตารางนี้นะคะ เขาถามว่าลักษณะกลีบดอกของพืชแบบนี้ลักษณะใดเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ลักษณะใดเป็นลักษณะด้อยค่ะ วิธีการพิจารณาอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นลักษณะด้อยอ่ะเราเขียนแค่นี้ไว้ก่อนนะคะ เรามาลองดูที่ตารางนะคะ ในรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมันจะมี ห้าสิบสอง แล้วก็ สี่สิบแปด ซึ่ง ห้าสิบสอง กับ สี่สิบแปด ค่ะ รวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อย ต้น พอเอารุ่นที่หนึ่งมาผสมกันกลายมาเป็นรุ่นที่สองใช่ไหม ได้เท่าไหร่คะ ได้กลีบดอกหยักก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ แต่ทำไมคะ กลีบดอกเรียบเนี่ยมันไม่มีเลย มันไม่มีเลยนะคะ แสดงว่าจากอันนี้เนาะเขาก็เลยบอกได้ว่าลักษณะเด่นค่ะ ก็คือขอบกลีบเลยคะ ขอบกลีบดอกหยักค่ะ ขอบกลีบดอกหยักเป็นลักษณะเด่น แล้วก็ลักษณะด้อยค่ะ เป็นขอบกลีบดอกเรียบ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะ เพราะว่าลักษณะตัวนี้ค่ะ มันหายไปในรุ่นที่สอง แต่พอเอารุ่นที่สองที่เป็นแบบว่ากลีบดอกหยักอะค่ะ มาคอสกันมาผสมกันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยมีขอบกลีบดอกเรียบนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ ใน สามร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะนักเรียน ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมลักษณะเด่นเนี่ยขอบกลีบดอกหยัก และลักษณะด้อยก็คือขอบกลีบดอกเรียบนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สามารถระบุจีโนไทป์ของแต่ละรุ่นอย่างแน่นอนได้หรือไม่ และสามารถระบุได้ว่าเป็นแบบไหนนะคะ เราก็มาก่อนอันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นรุ่นที่สอง แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นที่สาม ตัวเลขนี้แทนรุ่นนะคะ เรามาพิจารณาขอบกลีบดอกหยักแล้วก็ขอบกลีบดอกเรียบ เรารู้แล้วว่าดอกหยักเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็น A ใหญ่ใช่ไหม แล้วจากนั้นขอบกลีบดอกเรียบก็เป็น A เล็กค่ะ อันนี้ อันนี้ อันแรกเลยขอบกลีบดอกหยักเป็นอะไรคะ เป็น A ใหญ่ underscore ไว้ ไม่รู้ว่ามันเป็น A ใหญ่หรือว่า A เล็กนะคะ ขอบกลีบดอกเรียบก็เป็นได้แค่อันเดียว นั่นก็คือ A เล็ก A เล็กค่ะ ตรงนี้เนาะเราก็ได้ออกมาเป็น A เล็ก A เล็กเนาะจากรุ่นนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอารุ่นที่หนึ่ง เอารุ่นที่หนึ่งไปผสมกันเองค่ะ ได้ออกมาเป็นรุ่นที่สอง สรุปว่ามันไม่มีขอบเรียบเลย มันไม่มีกลีบดอกเรียบเลยนะคะ แสดงว่ารุ่นที่หนึ่งเนี่ยควรเป็นอะไรคะ มันก็ควรเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่กับ A เล็กใช่ไหม อันนี้คอร์สกันค่ะ รุ่นที่สองเนี่ยมันก็เลยมีจีโนไทป์เป็นอะไรคะ A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก มันก็เป็น A ใหญ่แล้วก็ A เล็กค่ะ ส่วนตัวต่อมาตัวเนี้ยตัวนี้นะคะนักเรียนคะ เอ้ย รุ่นที่สามเกิดจากว่าเอารุ่นที่สองมา cross กันค่ะ ในตอนที่มัน cross กันเนี่ย A ใหญ่กับ A เล็ก อ่า ตัวนี้ก่อนนะคะ รุ่นนี้ก็จะกลายมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งอันค่ะ A เล็ก แล้วก็ A เล็กเนาะ cross กันก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ตัวเนี้ยไม่มี ถูกไหมคะ แล้วจากนั้นเขาบอกเอารุ่นนี้กับรุ่นนี้มา cross กัน ถ้านักเรียนค่ะ อันนี้นึกถึงจินตนาการเนาะ เอา heterozygous cross กับ heterozygous ค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นอะไรนะ อันนี้ครูขอทดนะคะ A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กค่ะ ดังนั้นรุ่นที่ออกมาเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็จะออกมาเป็นสุดท้ายค่ะ A เล็ก A เล็กเนาะ ดังนั้นนะคะ A ใหญ่กับ A เล็กตัวนี้จะให้ลักษณะลักษณะเป็นลักษณะใดคะ เป็นลักษณะขอบกลีบดอกหยักนะคะ เพราะว่าเป็นลักษณะเด่น ดังนั้นอันนี้เราก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือไม่ก็ A ใหญ่ A เล็กก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันก็มีทั้งสองจีโนไทป์นี้แหละ แล้วส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ได้ออกมาเป็นอะไรคะ ตัวนี้มีจีโนไทป์เดียวเลย นั่นก็คือ A เล็ก แล้วก็ A เล็กนะคะ ต่อมาข้อที่ แปดจุดสาม ค่ะ แปดจุดสาม เขาบอกว่าถ้าต้องการผสมพันธุ์เนี้ยให้ได้ขอบกลีบดอกหยัก แล้วก็ขอบกลีบดอกเรียบเนี่ยใกล้เคียงกัน ควรถ่ายละอองเรณูระหว่างต้นในรุ่นใด แล้วก็ลักษณะอย่างไรนะคะ การที่มันเนี่ยจะได้สองต้นพอๆกันแสดงว่าจีโนไทป์อันนี้นะ จีโนไทป์ของรุ่นพ่อแม่อันนี้ไอ้คลิปอะไรนะ ดอกหยักก็จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือไม่ก็ A ใหญ่ A เล็กใช่ไหมคะ กลีบดอกเรียบก็จะเป็น A เล็ก A เล็ก การที่จะให้ สอง G เอ้ย สอง ฟีโนไทป์เนี้ยมันมีลักษณะใกล้เคียงกันนะคะ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่เนาะ สิ่งที่พ่อกับแม่ต้องได้เนี่ย มันก็คือ A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A เล็ก A เล็กค่ะ สิ่งที่ได้เราก็จะได้ออกมาเป็น A ใหญ่ A เล็ก เศษหนึ่งส่วนสอง แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสอง A เล็ก A เล็กเนี่ยค่ะ ซึ่งขอบกลีบดอกหยักตัวนี้ดอกหยักแล้วก็ดอกเรียบเขาก็จะมีอัตราส่วนที่มันทำไมคะ ใกล้เคียงกันเนาะ ดังนั้นค่ะควรควรที่จะถ่ายละอองระหว่างอะไรกับอะไรคะ อันนี้ก็จะเป็น A เล็ก A เล็กเนาะ เราเนี่ยสามารถถ่ายระหว่าง กลีบดอกหยักรุ่นที่สอง กลีบดอกหยักรุ่นที่สองก็คือตัวนี้ กลีบดอกหยักรุ่นที่สองก็คือตัวนี้ที่เป็น A ใหญ่กับ A เล็กเนาะ และกลีบดอกขอบเรียบนะคะ อันนี้กับอันนี้อันไหนก็ได้ อันไหนก็ได้นะคะ ดังนั้นค่ะ อันนี้ค่ะ เราก็จะได้รุ่นที่สอง รุ่นที่สอง รุ่นที่สอง ขอบอะไรนะ ขอบกลีบดอกหยัก ขอบกลีบดอกหยักนะคะ กับใครคะ กับรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่ง หรือรุ่นที่สาม หรือรุ่นที่สาม ที่เป็นดอกอะไรคะ อ่า ขอบกลีบดอกเรียบ ขอบกลีบดอกเรียบ ตัวนี้เราสามารถใช้ตัวไหนก็ได้ แล้วจะทำให้เราเนี่ยได้ต้นที่มีขอบกลีบดอกหยัก แล้วก็ขอบกลีบดอกเรียบที่มันใกล้เคียงกันค่ะ